สวัสดีครับผม พ้อกันอีกแล้วครับ ครับพามาอัปเดตสวนกล้วยครับผม ก็มี สิมักซิดาครับผม มักซิดา กำลังแตกยอดเลยครับ ครับ กำลังแตกมีดอกมีหยังแล้วครับ นี่เด็ดออกไปรอบนึงแล้วนะครับนี่ว่าท่านให้ออกลูกครับผมมันต้นหน่อยอยู่ครับ ว่าจะให้ได้ยัก สี่เดือนหาเดือนค่อยปล่อยลูกครับผมนี่มันเพิ่งเดือนกว่าเอง ก็ว่าสิเด็ดทิ้งอยู่ครับ เพราะว่าต้นยังหน่อยอยู่บ่ทันแข็งแรงพอ นี่ครับกล้วยหลังจากที่ปาดไปตอนนั้นครับผมนี่ ครับแตกยอดขึ้นมาแล้วครับ เห็นบ่ครับ นี่ครับ นี่เบิ่งครับ แตกใบแตกหยังแล้วล่ะครับ เกือบทุกต้นแล้วครับ บางต้นที่มันบ่ออกเราก็ตัดใหม่ครับนี่เห็นไหม เสียนออกมาก่อน อันนี้ที่มันสั่นนี่ผมตัดใหม่ครับผมปาดใหม่ ห้อยเก่ามันขึ้นมาเลยซ้ำนี่นี่ มันแล้วมันมันมันนิ่ง แดดมันร้อนเลยต้องปาดใหม่ครับนี่ปาดใหม่ แล้วมันขึ้นมานี่นี่ใบออกมาแล้วครับนี่ นี่เห็นไหม โอเคครับผมนี่ ครับเบิ่ง กำลังโอเคเลย บางอันกับใบแตกแซ่ซาเลยครับ มือบ่นิ่งปานใดเลยครับ แต่ก่อนว่าสิปลูกไอ้ข้าวโพดในแถว บ่ได้ปลูกแล้วครับ นี่ลงอันนี้ครับนี่ นี่ครับ บักฮุ่งครับบักฮุ่งไอ้แขกดำ พันแขกดำ โอ้ บ่แม่นแขกดำไหม ฮอลแลนด์ฮอลแลนด์ครับไอ้กินสุกไหม นี่ครับบ่แม่นแขกดำดอกฮอลแลนด์ฮอลแลนด์ ไว้กินสุกครับนี่ เอาไว้ระหว่างต้นกล้วยครับผม กระปลูกปลูกเพื่อไว้ครับ ไอ้ กาใบร้ายนะก็เลยเอามาลงสวนเจ้าของเลย ปลูกไว้ นี่ลงลงหลุมละสี่ห้าต้น ไว้ไปเลือกเอาครับ ปลูกเพื่อเลือกเพื่อตายเพื่อหยังไม่ว่าปลูกต้นเดียว ปลูกหลายอย่างครับนี่แซมโดยบักพริกครับนี่ หลายๆอย่าง หลายๆอย่างในสวนเดียวนี่นะครับ จักสีนี่ ได้สักเดือนเดือนหนึ่งก็สิ มาปาดมองนี้อีกครับนี่ นี่มาปาดมองนี้อีกออกอีกให้มันอวบกว่านี้หน่อยนึง เอาค่อยปาดเอาอีก นี่เขา ขึ้นมาอีกก่อนจักเดือนหนึ่งครับเอา ลองเบิ่งครับลองผิดลองถือไปครับ เกษตรกร มือใหม่อย่างสิแหละครับผม โอเคครับผมโอเคครับกับเสาร์นี้ครับ บ่มีหยังมากมายมาอัปเดตสวนให้เบิ่งซื่อๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ครับผม ฝาก กดติดตามช่องให้นำแน่ครับเด้อ โอเคครับผมสวัสดีครับ